พายุได้อะไรลูก โอ้เต็มครกเลย อ้าวพี่น้ำมนต์น้ำมนต์นะเก็บมาเก็บมาตีให้ดูหน่อยสิมันดังไหม อ้าว
อยากเล่น
เรียบร้อยเอาลองลอง ไปไปใครแพ้
หน้าขาวนะเนี่ย
เออใครแพ้ถึงยัง ใครแพ้โดนอะไรใครแพ้โดนอะไร
อ่า ฮะ โดนฝาแป้ง
ไอ้ยาเอาชานจะยอม เอาเกมเป่ายิ่งฉุบนะครับ เอา ครั้งแรก เอาปล่อยได้ แล้วเอาปล่อยได้อีกแล้ว เอาชานได้ไหม เอาปล่อยได้เว้ย เออปล่อยได้อีกแล้ว เอาชานได้ เอาชานได้ ปล่อยได้ปล่อยได้ <laughs> เอาปล่อยได้
ไปอีกแล้ว
เอาปล่อยโดนแน่รอบนี้เอาชานชานได้เว้ย เอาละเอาละเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาเกือบ
บ๊ายบาย
มันออกกันไกลอยู่เนี่ยแหละ
เกือบ เอาละไอ้ไอ้ไอ้ชานโดนคืนระวังรถระวังรถ
ออกอยู่หน้ากันไกลน่ะ
อ่ะค่อยๆเลาะไปเด้อเด็กหน่อยหลาย <laughs> ฮะ
อ้าว
เอา
เดี๋ยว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 
เกือบเกือบเอ้ยปล่อยเช็คเว้ยปล่อยเช็คเว้ยสองทีเว้ยเอาปล่อยโดนคืนเว้ย ปล่อยเอาชานได้เว้ยเอ้ยปล่อยได้เว้ย เอาชานได้เว้ย ปล่อยได้อีกแล้ว ยังไงยังไงเอาอีกทีเดียวโอ้ยเกือบ
เป็นคนไทยเอง
ฮะ
โอ้โดนอีกแล้ว
จะเป็นตากล้องเลยเหรอก้าวโอ้ก้าวเป็นตากล้องเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอยู่
เฮ้ย
เออเออเอาเกือบแล้วเกือบแล้วปล่อย
โอ้
โอ้เรียบร้อยปล่อยวิ่งไปเอาแป้งแล้วครับโอ้โหเอาแล้วตามสบายอยากหน้าขาวตรงไหนชานอยากหน้าขาวตรงไหนลอง
จะไป
เออ เอาเว้ย
อย่า
เออความสุข
อย่าร้องนะความรัก
โอ้
อย่าทำเว้ย
แก้มือไหมแก้มือ ไหม
เกี่ยว
เออต้องแก้มือดิ ฮะไม่รู้อะไรไม่รู้
เอาเรื่อง
เอาเอานี่แป้งคนนี้เลย เอาชานแก้มือปล่อยมา เอาอุ้ย <laughs> ก้าวมีมีดิฟด้วยเว้ยก้าวดิฟเว้ย ใครได้ชานได้
เอา
เอาชานได้อีกแล้วเอา ชานได้อีกแล้ว
จะโดนฝา
ชานได้อีกเอ้ยยังเว้ย เอาเฮ้ยปล่อยจี้มาเจ้าปล่อยจี้มา
แม่งนี่นักกระดาษ
ปล่อยจี้มาอีกทีหนึ่งปล่อยจี้มาอีกทีหนึ่ง
นี่นักกระดาษ
อีกทีหนึ่ง ยังไงโอ้ยปล่อยจี้มาตลอดแล้วสามทีสี่ทีแล้วอ่าเรียบร้อยชาญโดนอีกแล้วทีนี้หัวเลยนะเนี่ย หัวเลยนะทีนี้โอ้ยหน้าขาวไปแล้ว
แบ่งเบิร์ดไม่นี่เหรอ
เอา เอาเตะเหลือที่ว่างตรงไหน
เอ้ย
หัว หัว
โปรดเอาไปให้ฉันด้วย
เออเต็มหัวเต็มหน้าเลยครับ โอ้ยโอ้ยก้าวเสริมก้าวเสริม <laughs> โอ้ชาญ แก้มืออีกรอบไหมแก้มืออีกรอบไหม แก้มืออีกรอบไหมเอาเอาไม่ยอมเอาไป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  อ่าเอา เอาปล่อยมาก่อนชาญจะแก้มือแล้ว
จะแก้นะ
อ่าจะแก้มือจะแก้มืออีกทีนึงอีกทีนึง
ไม่ยอม
ถอดเสื้อแล้วก็เอาลาดเลย
เฮ้ยมันง่ายไปอันนี้เขาเกมเป่ายิ่งฉุบเขาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาตีตารางอย่างดีเลยเอาชาญสู้เขา ใครได้ปล่อยได้ ชาญได้เอาไป เอาชาญไปได้เอา เอาชาญได้อีกแล้วเอา อีกแล้วเอา
ได้แล้ว
เอาชาญได้อีกแล้วเอาแล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชาญใจเย็นเอาชาญได้อีกแล้วอีกสองทีชาญ ชาญทำไม เฮ้ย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  เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ไป ก็อยู่ตรงนี้
อ่าใจเย็นค่อยๆหลบเด็กเลย เอา เอาชาญไปชาญไปต่อเฮ้ยชาญต่อได้เว้ย เฮ้ยโดนคืนอีกแล้ว เออชาญไปแล้ว เกือบ เฮ้ย ปล่อยปล่อยได้มาคืนแล้วเอาชาญ
โดนอีก
ชาญโดนอีกแล้ว มันจะเหลือตรงไหนให้ทาละเนี่ย
แชมป์มันอยู่ในสายเลือดครับ
ไอ้ยาโอ้ยแชมป์อยู่ในตรงไหนนะ
อ้าว สายเลือดอ่ะแป้งหมดแล้ว
เออเออพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอา
เอามาแป้งเบิดนี่แป้งเบิด
โอ้ ย ถนอมน้ำใจหน่อย
เอาไว้
ทามัน
แก้มืออีกไหม
เรียบร้อย
แก้มืออีกไหม
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วแป้งหมด <laughs> สามทีแล้ว โอ้โหชาญวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปไป เดี๋ยวกลับไปฝึกฝีมือหน่อยนะอันนี้ไม่ไม่โกรธนะไม่โกรธกันนะเออมันต้องงั้นแหละ <laughs> อ้าวน้ำมนต์โอ้โหดังดีเลยอ่ะ
แต่จะลองเพาะมือดีกว่า
เออทาแป้งทาแป้งแค่ทาแป้งหอมๆไม่เป็นไรหรอก <laughs> สบายใจได้ ปล่อย
โอ้โหยังเหลืออยู่นิดเดียว